อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 11 สิงหาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 11 สิงหาคม ก็เช่นเดิมนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องตลาดซื้อขายของทีมรอบวันกันก่อนกับดีลแรกครับซาซาคาลาซิกกองหน้าร่างโยงของสตุตการ์ดโดยตามรายงานจากไทม์สปอร์ตนะครับได้ออกมาระบุว่ามีความเป็นไปได้ครับที่แมนยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอดึงตัวซาซาคาลาซิกกองหน้าของสตุตการ์ดเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเนื่องจากว่าเอริกเทนฮากต้องการกองหน้าตัวเป้าที่มีรูปร่างสูงใหญ่มากกว่าตัวเลือกที่มีอยู่ณขณะนี้อย่างมาคัสแรดฟอร์ดหรือว่าจะเป็นอองโตนิมาซิยานและอาจจะรวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับโดยเฉพาะในรายของโรนัลโดนะครับที่อาจจะอำลาทีมได้ทุกเมื่อครับในช่วงซัมเมอร์นี้มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของอาเดรียนราบิโอโดยตามรายงานจากจานลูกาดิมาซิโอนักข่าวของอิตาลีนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้ข้อตกลงระหว่างอาเดรียนราบิโอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องหยุดไว้ชั่วคราวเนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายไม่สามารถหาข้อตกลงที่ลงตัวร่วมกันได้ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของแฟรงกี้เดยองกับรายงานจากทางฟาบริซิโอโรมาโนโดยจากรายงานนะครับระบุว่าแฟรงกี้เดยองยังให้ความสำคัญกับบาร์เซโลนามาเป็นที่1ครับและทางบาร์ซ่านะครับก็มีจุดยืนก็คืออยากเก็บแฟรงกี้เดยองไว้กับทีมต่อแต่ตัวนักเตะก็ต้องยอมลดค่าจ้างลงมาด้วยแต่ทั้งนี้นะครับแฟรงกี้เดยองไม่มีความต้องการจะลดค่าจ้างของตัวเองลงมาจากระดับ 400,000 ปอนด์ครับส่วนรายงานเรื่องของแฟรงกี้เดยองจากทางสเตรทนิวสื่อฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แฟรงกี้เดยองไม่ได้มีการเจรจากับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็รวมไปถึงเชลซีด้วยเนื่องจากว่าตัวเขานะครับไม่ได้วางแผนที่จะทำเช่นนั้นจนกว่าเขาจะได้รับเงินจำนวน 17 ล้านยูโรที่บาร์เซโลนาติดค้างจ่ายเขาอยู่ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของแอนโทนีจากรายงานของเทเลกราฟสื่อของอังกฤษนะครับโดยสื่อเจ้านี้ครับได้เผยว่าเอริกเทนฮากรู้สึกผิดหวังอย่างมากครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถดึงตัวแอนโทนีเข้ามาร่วมทีมได้เนื่องจากว่าปีกวัย22 ปีรายนี้นะครับเป็นลิสต์ลำดับต้นๆไม่ต่างจากแฟรงกี้เดยองที่เขาอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมครับและจนถึงตอนนี้นะครับความคืบหน้าของดีลนี้ก็ไม่มีเลยแม้แต่น้อยเนื่องจากว่าทางแมนยูไนเต็ดไม่พร้อมจะจ่ายตามราคาที่อาแจ็กซ์เสนอมานะครับก็คือ 80 ล้านยูโรเรามาต่อกันที่รายงานเรื่องของแบ็คขวาในทัพปีศาจแดงนะครับกับรายงานของเกลนไบลี่ซึ่งเขานะครับได้ออกมาเผยว่าเอริกเทนฮากพร้อมจะปล่อยอารอนวิสากาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนครับและในขณะเดียวกันตำแหน่งแบ็คขวาของดิโอโกดาโลที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมกับไบรตันก็ยังไม่ชัวร์ 100% พร้อมกันนี้นะครับเกลนไบลี่ก็ยังทิ้งท้ายไปว่าเอริกเทนฮากต้องการแบ็คขวารายใหม่เข้ามาเสริมทัพอย่างน้อย1รายครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์ซึ่งได้ออกมาแสดงความกังวลนะครับว่าการที่แมนยูไนเต็ดกำลังจะดึงตัวอาเดรียนราบิโอกองกลางของยูเวนตุสเข้ามาร่วมทีมอาจจะไม่ดีพอสำหรับการเข้ามายกระดับแดนกลางของทัพปีศาจแดงให้ดีขึ้นเช่นในดีลของแฟรงกี้เดยองที่ริโอเฟอร์ดินานด์เชื่อว่าเป็น list หมายเลขหนึ่งที่แมนยูไนเต็ดอยากจะได้ตัวมาร่วมทัพมากกว่าครับโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้แสดงทัศนะเรื่องนี้ผ่านทางช่อง YouTube ของเจ้าตัวว่าอาเดรียนราบิโอเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างแท้จริงโดยไม่ต้องสงสัยกันเลยล่ะเขามีเท้าซ้ายที่สุดฉมังคลองบอลได้อย่างยอดเยี่ยมเลี้ยงบอลเก่งแถมยังเล่นกับบอลภายใต้ความกดดันได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยเขาส่งบอลได้อย่างดีโดยเฉพาะกับการจ่ายบอลสั้น แน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดคงจะหวังดึงตัวเขาเข้ามาเล่นเป็น holding midfield หรือว่ากองกลางหมายเลข 8 แต่สิ่งที่ผมรู้สึกกังวลมากที่สุดก็คือเขายังเป็นมิดฟิลด์ที่ยิงประตูได้น้อยมากในฐานะหมายเลข 8 แล้วนะผมคิดว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่น่าจะยิงประตูได้มากกว่าเขาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาซึ่งในรายของแม็กโทมิเน่ก็ยังทำได้ไม่ดีพอด้วยซ้ำแล้วแฟนบอลอย่างเราล่ะจะมีความสุขกันหรือเปล่าราบิโอคงเป็นตัวเลือกหมายเลข 2 3 หรือว่า 4 ของทีมด้วยซ้ำเมื่อเราพิจารณาจากการที่แมนยูไนเต็ดพยายามจะคว้าตัวแฟรงกี้เดยองเข้ามาร่วมทีมและก็รอคอยความเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ของแฟรงกี้อยู่แล้วนะแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นซึ่งดีลนี้ก็คือปฏิกิริยาตอบสนองต่อเรื่องนั้นแหละแน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดอยากได้แฟรงกี้เดยองอย่างมากแต่ตอนนี้พวกเขาคงจะคิดได้แล้วว่าเราคงไม่ได้ตัวเขาแล้วและควรหันไปหาตัวเลือกอื่นแทนและยังเหลือใครบ้างล่ะในตลาดรอบนี้ซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ก็แน่นอนว่าเราคงจะไม่ได้ตัวเลือกที่ดีพอสำหรับสโมสรอย่างแน่นอน หลังจากนั้นนะครับริโอเฟอร์ดินานด์ก็ยังได้เล่าต่อนะครับว่าเขานะรู้สึกไม่มั่นใจเลยครับว่าอาเดรียนราบิโอจะเข้ามาช่วยยกระดับทีมให้ดีขึ้นได้หรือไม่ครับในซีซั่นนี้โดยริโอนะครับได้กล่าวต่อว่า ผมมองว่าดีลนี้ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะแต่ผมก็คิดว่าค่าตัวของเขานะคงไม่มากไปกว่า 20 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าถูกมากสำหรับทุกวันนี้แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ผมกังวลที่สุดก็คือเขาจะเป็นนักเตะคนที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าเขาจะช่วยให้สโมสรแห่งนี้แข็งแกร่งขึ้นมาเพื่อชิงโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือไม่ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะในช่วงหลังเขาลงสนามให้กับยูเวนตุสเยอะมากและที่ผ่านมาเขาก็เคยอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยเช่นกันและก็ติดทีมชาติฝรั่งเศสมาบ้างแต่สำหรับความคิดของผมแล้วนะมองว่าอาเดรียนราบิโอยังไปไม่ถึงระดับของแฟรงกี้เดยองหรอกแต่ผมก็มองว่าการเข้ามาของราบิโอก็คงไม่ได้แย่อย่างที่หลายฝ่ายคิดกันหรอกนะเขาจะเข้ามาช่วยให้แดนกลางของเรามีคุณภาพขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่จะช่วยยกระดับทั้งทีมได้หรือไม่เราก็ยังไม่อาจทราบได้หรอกกับเรื่องนี้ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของทัพปีศาจแดงเรานะครับซึ่งทางซาฮานะครับได้ออกมาระบุว่าคู่หูมิดฟิลด์อย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่และก็เฟร็ดถูกวิจารณ์หนักจนเกินไปครับและก็ได้บอกว่าเพื่อนร่วมทีมแมนยูไนเต็ดเองก็ต้องคอยช่วยเหลือทั้งคู่ให้มากขึ้นด้วยซึ่งทางหลุยส์ซาฮานะครับได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทาง The Punter Page ว่ามันเป็นเรื่องง่ายอยู่แล้วนะที่จะออกมาตัดสินใครสักคนเมื่อเขาเล่นไม่ดีผมไม่อยากโจมตี2คนนี้มากไปกว่านี้นะเพราะว่าพวกเขานะก็โดนเยอะมากแล้ว จากประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่เน้นสร้างสรรค์เกม และทั้งคู่น่ะก็ต้องสร้างสรรค์เกมให้มากกว่านี้ ดังนั้นทั้งคู่อาจจะโดนวิจารณ์เพราะว่าเหตุเหล่านี้แหละ แต่การสร้างโอกาสมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของ2คนนี้เท่านั้นเลยนี่ แต่เป็นความรับผิดชอบของผู้เล่นคนอื่นๆในทีมด้วย กองหน้าปีกและกองหลังก็ต้องพัฒนาขึ้นมาเช่นกัน เพื่อไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งถูกมองว่าเป็นจุดอ่อน และนี่แหละคือปัญหา ไม่มีใครก้าวขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือทีมได้มากพอเลยสักคน ดังนั้นผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับการที่หลายคนออกมาวิจารณ์เฟร็ดและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่มากขนาดนั้น เพราะว่าทั้งคู่ต่างเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพด้านอื่นๆด้วยเช่นกัน ถ้าหากว่าพวกเขาถูกสั่งให้ทำหน้าที่ซึ่งเกินความสามารถ มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องคุณภาพของพวกเขาแล้วล่ะ แต่เป็นเรื่องของความกล้าหาญที่พวกเขามี และการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมที่ไม่มากพอ ในเวลานี้ทั้งทีมมีรากฐานและก็ความสมดุลที่ไม่ดีพออย่างที่เรารู้กันนั่นแหละ ทุกคนต้องมีส่วนคอยช่วยเหลือทีม ดังนั้นแล้วผมไม่ค่อยเห็นด้วยซะทีเดียวนะกับความกดดันและก็คำวิจารณ์ที่เฟร็ดกับสกอตต์แม็กโทมิเน่ได้รับ ทั้งคู่เป็นนักเตะที่ขยันนะ และคุณก็ได้เห็นแล้วว่าพวกเขาน่ะต่างทุ่มเทให้กับสโมสรมากแค่ไหน ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่แหละสำหรับพวกเขา อีกอย่างนะมันก็แค่เกมแรกเท่านั้น และแน่นอนว่าพวกเขาจะต้องพัฒนาขึ้น แต่ก็เหมือนกับนักเตะคนอื่นด้วยเช่นกันที่ทุกคนน่ะก็ต้องพัฒนาขึ้นตามไปด้วย จากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเกมใหญ่รออยู่ และเราก็จะได้เห็นว่าพวกเขาน่ะจะกลับมาได้หรือไม่ นอกจากเรื่องของเฟร็ดและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่แล้วนะครับ หลุยส์ซาฮาก็ยังมองโลกในแง่ดีครับว่ามาคัสแรดฟอร์ดน่ะจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อย่างแน่นอนครับ เพียงแต่ต้องใช้เวลาเท่านั้น โดยหลุยส์ซาฮานะครับได้กล่าวต่อเรื่องของมาคัสแรดฟอร์ดว่า ยิ่งเขาใช้เวลาเรียกฟอร์มเก่งกลับมานานเท่าไหร่ แน่นอนว่าคุณก็ยิ่งกังวลมากขึ้นเท่านั้น แต่สำหรับแรดฟอร์ดแล้วเขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงมากนะ และเขาก็ยังมีเวลาให้พัฒนาอีกมากด้วย ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นที่เขาจะเรียกฟอร์มที่ดีกลับคืนมา และยิงประตูอย่างเป็นกอบเป็นกำอีกครั้ง เมื่อไหร่ที่ฟอร์มเขาลงตัว ผมคิดว่าจะไม่มีใครหยุดเขาได้แน่นอน ที่ผ่านมาเขาต้องฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บ และต้องใช้เวลาเรียกความมั่นใจกลับมาพอสมควร เมื่อไหร่ที่เขาสามารถทำได้ ผมคิดว่าเขาจะพัฒนาไปอีกไกลเลยล่ะ ดังนั้นหากเขาทำงานอย่างหนักแบบนี้ต่อไป และพยายามสนุกกับฟุตบอลให้มากขึ้น ผมมั่นใจนะว่าฟอร์มการเล่นของเขาจะกลับมาได้อย่างแน่นอน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม